พาเพื่อนมาชมนาปรังยามเช้าจ้า ทุกอย่างต้องลงมือทำนะจ๊ะ อันนี้ยายลาวก็ทำเป็นตัวอย่างนะพี่น้อง เฮาก็เรียนรู้นำผู้เฒ่านี่ล่ะ ทุกอย่างต้องดูแลใส่ใจ ข้าวสองสีพี่น้อง ยายลาวก็เพียรเอาหญ้ามาซ่อมจ้ะ ก็มารอผลลัพธ์ ต้นดำนี่สิเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะจ๊ะ ต้นเขียวสิเป็นข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวดำแต่เป็นต้นเขียวนะจ๊ะ ฮวงเพิ่นสิออกดำๆ ไรซ์เบอร์รี่นี่ยายสิเอามาเฮ็ดพันธุ์นะจ๊ะ มาปลูกเอาพันธุ์ก่อน ซื้อมา 3 กิโล เพิ่นก็แนะนำดีๆ ผู้เพิ่นขายให้ 3 กิโลนี่เขาเจ้าสิดำได้ไร่หนึ่งนะจ๊ะ แต่ว่ายายลาวก็บ่มั่นใจ ลาวก็ใส่ครึ่งไร่ แตกกอบักคักพี่น้อง อย่างสวย เมื่อวานลาวก็ซ่อมแถวนี้แหละจ้ะ ถ้ามองว่ามันได้ผลดีปีหน้าลาวก็สิเอาพันธุ์ลงนาปีเลยนะจ๊ะ งามงาม และเป็นหยังแม่จั่งขุดสระนำนานะจ๊ะ เพื่ออนาคตข้างหน้าเฮาก็อ้อมฮั้วเฮ็ดนาปรังได้ บ่ต้องเฮ็ดหลายพี่น้อง เอาแค่ส่ำน้ำเฮามีเนาะ